Good morning ทุกคน ตอนนี้เขาก็มา ขึ้นเขาไปใส่กะ
ไปหาด
ไปหาดโอ้
หาด
จะไปหาดนี่ขึ้นเขาแล้วก็ลงเขา
ไปหาดใหม่ ดูดีน่ากลัว
จริง เสียวแห้ง เวอร์ น่ากลัวจริงๆ
ไม่ค่อยมีใครกล้าขับเร็ว
เขาขึ้นรถใหญ่ไปแล้วเนี่ย
รถใหญ่ก็ยังน่ากลัว
รถอะไรก็น่ากลัว
จะเหม็นไหม
ใช่
เบรกทำไม
ร้อย ตอนสาม หาดเซมไปหาดแซม
หาด หาดแสม
หาดสแมเหรออันเนี้ย
ใช่เขาเรียกว่าหาด แต่เรายังไม่ไปเดี๋ยวเราค่อยไป
ตลก ตลกว่ะอุ้ยต้นอะไรเนี่ย
ไม่รู้
เหมือนเป็น
เอาแล้วทางไปทางไหนเนี่ย
ลูกที่เคยได้กิน โกนเนียม
เราไม่ไปหาดตาแหวนหาดตาแหวนเราไปแล้ว
หาดสแมเราไปแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อ
หาดแสมเดี๋ยวค่อยไปอีกด้านหนึ่งอันนี้
อ๋อ
ตามแมปอะแมปแมปมันไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่ นี่ พอทานแล้วทุกคน ทุกคนจ้า เรามาถึงหาดแล้ว นี่คือหาดยัง แทนแทนแทน นี่คือหาดเทียนทุกคน
ไม่ร้อน
โอ้ น้ำใสมาก
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้น่าจะน้ำใส
น้ำใสดีมากเอาจับให้นะ
จะเป็น ไปส่องอะไรรถเขา
มีคนมาอาบน้ำแล้ว
เขาไม่ได้อาบน้ำเขามาเล่นน้ำ เดี๋ยวเราก็ได้ไปตอนบ่ายสอง จะเก็บแบตไว้ไหม
มาไปเรื่อย
เดินไกลนะ ว้าวสาวสาวสาวๆเต็มเลย สาวจีนหรือเปล่า
มาอาบบ่อย จะพูดเห็นพูดเลย
เขียว เขียวจัง
โอ้ นี่ป้าเขาจะขับเรือนั่นโอ้โห จะกินเออจะกินอยู่เลย โอ้ยตายแล้วเบอร์เบอร์แบบเจตสกี นี่ น้ำใสแห้ง ว้าวนานาลินแท้ น้ำบักใสๆฮันเดอันนั้นเขาเจ้ากันให้คนอาบน้ำเนาะเล่นน้ำได้เนาะ นี่คนเล่นน้ำบักหลายๆน่าสนุกแท้หุ่น ว้าว
ถ้าน้องแป้งตื่นเช้ากว่านี้น้องแป้งจะไม่ออก
แป้งตื่นสาย แดดเผา อ๋อโอ้ โอ้มีขายเครื่อง ขายของขายอาหารนั่นปะ ขายน้ำ นี่ นี่เจตสกีกับเรืออะไรนะฮะน่ะเรือโบ๊ท
เรือ
บิ๊กโบ๊ท
บานาน่าโบ๊ทบานาน่าโบ๊ทเออนั่นแหละอันนั้นเรือ
บอกว่าบิ๊ก
อันนั้นต้องไป
สปีดโบ๊ท สลายอุ้ยน้ำใสแห้งทุกคน โอ้
นางที่เมดยืน ยืนอยู่ตรงนี้แบบฉัน
ร้อน
ที่มันจะไปจุดเลย
ออกจากอ่าหาดเทียนมาแล้วเขาก็จะไปหาดเสม็ดต่อเนาะทุกคนเอา ไปเบิ่งนำกันว่าหาดเสม็ดสิงามส่ำใด งามส่ำหาดเทียนบ่ หาดเทียนนี่คืองามแฮงน้ำใส แบบน่าลิ่นแฮงแต่ว่าคนก็หลายเนาะ ยังบ่ได้ ลิ่นน้ำทะเลเลย มีแต่เอาขาไปจุ๊บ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  บ่ได้ไปลงแบบอาบน้ำเลย อุ้ยถึงแล้วฮอตแล้วฮอตแล้ว หาดเสม็ดไปจังกะจอ เราจะรอด
ได้จ้า
อ๋อโคตรร้อนเลย
น้ำปั่นเบียร์เย็นๆเบียร์วุ่นๆครับผม
มันกินได้เหรอ
แล้วก็ แล้วก็กินได้
อุ้ยหอยอะไรเนี่ย
ปลา เนี่ยหูฉลามนี่
ปูด้วย
วางมันงับ้เลย
โอ ฉลามสองตัวเห็นแล้วฉลาม ฉลามนั้นชอบงับคุณส่วนผมน่ะชอบคุณงับ แห่ <laughs> มั่ว โอ้ หาดแสมนี่จะมีอาหารขายเครื่องหลายเนาะขายเครื่องขายอาหาร ขายน้ำ หาดแสมจะมีพื้นที่หลายกว่าเนาะทุกคน พื้นที่อยู่แคมป์หาดหั้นนะ แบบ ตั้งห้านอิหยังต่างๆหั้นหลายกว่าเนาะ มีที่เต็นท์ให้นั่ง บักหลายๆยาวเลย อู้บ่ว่าแต่หาดใดก็มีแต่คนเนาะ อุ๊ยอันนั้นเขาเจ้าย่างไปอยู่พุ่นได้น่าจะไปขึ้นเรือ นั่น โอ้ยสะพานย่างไปเดี๋ยวสิพาไปเด้อทุกคน <laughs> บางที บางทีก็บ่ได้ไป นี่ยาวเลย โอ้ สดชื่นชื่นใจเลย คนเล่นน้ำมานั่งอาบน้ำอาบแดดอยู่นี่เต็มเนาะ เฮ้ยเขาเจ้ามีอันนี้ให้น้ำไหม ป้ายอหย่างวะ ให้นั่งถ่ายรูปค่ะนะ นี่ Welcome มาดามอ ร้านมาดามอ อะไร
ยืนตรงนี้
หาดแสม
มันจะ
เห็นเห็นอันนั้นคืออะไรวะ น่าจะเป็นคลังสินค้า
อะไรครับ
คลัง
อ๋อมันน่าจะเป็นเอ่อพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนี่ย
เหรอ
ใช่แต่ว่าน่าจะเจ๊งไปแล้วอ่ะ
เออ นี่เนาะอันทางหน้าเดี๋ยวทุกคน
อันนี้มันเหมือนปลามันเหมือนปลากระเบน
เออจริงเนาะอุ้ยดูจริงๆมันเหมือนจริง ตอนนี้เขากำลังจะขึ้นไปอันเนาะทุกคน เห็นปะ ขึ้นไปจุดชมวิวคุณ ว้าว ได้มาแล้วเต็มที่
โอ้โหดู
ไปขึ้นไป ไปทางไหนอุ้ย ขึ้นฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ โอ้ นี่ สถานที่ขึ้นไปพระเจ้าปลูกดอกไม้แต่อันตึกอันนี้เป็น เจ้า น่าจะเก่าแล้ว
แผ่นโซลาร์เซลล์ลงหมดแล้ว
โอ้ ตอนนั้นติดโซลาร์เซลล์เนาะ ใช่เปล่า มันเก่าแล้วเนาะ
มันเลีย มีคนทำโครงสร้างแล้วมันหยุด
บนเหนื่อยก็ฮ้อนฮ้อนก็เหนื่อย ไม่ค่อยเห็นคนขึ้นมาทุกคน แต่เขาสิขึ้นเนาะ ต่อไป นี่ บันได จับกล้องนิ่งๆให้แม่หน่อย
สูงอยู่เนาะ
ว่าแล้วถึงไม่มีคนขึ้นมา เพราะมันเหนื่อย เขามาอาบน้ำเอง นี่ ยังมีทางไปอยู่ไปชมโอ้ที่เรา ที่เรามองขึ้นมาเห็นไงพี่ เนี่ย แผนช้าๆนะ โอ้วิว
ผมเหม็นฉี่
มันมาฉี่ตรงนี้แล้ว เบิ่งวิวไป โอ้ เมื่อยแห้งทุกคน ว่าแล้วเขาคือผู้ขึ้นมา เขาจะมาอาบน้ำกันแล้วก็ก็นอนตากแดดอยู่ แต่เขาละขึ้นมา กลายเป็นแบบหายใจ เลย ระวังด้วยนะ อุ้ยมีจุดไปอีก ถ้าตอนประมาณแรงๆนี่คือสีงามค่ะ สุดยอด ออกมาจากจุดชมวิวทะเลแล้วก็จะมีจุดอีก ไปทางนี้เนาะ เขาเจ้าไปอีหยังอะ นี่เป็นอย่างวะเป็นเฮือนเขาเจ้าหรือเปล่า มันเป็นอย่างเฮ้ยอาจจะเจอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้พระไหว้อะไร ตรงนี้พี่
มาได้ทำเป็นที่ท่องเที่ยว
อืม
แต่นอก น่าจะเป็นเมื่อตอนโควิด
โอ้ ความร้อนทุกคน ใครวะ ร้อนทุกคนนะ โอ้ย นี่ มีให้ขึ้นไป
ตรงนี้พวกนี้ก็เป็นที่พักพนักงาน
เหรอ โอ้มีจุดชมวิวหลายแต่ก็เสียวค่ะ
ข้าว
เสียวค่ะ โอ้มีมีเขาเอามอไซค์ขึ้นมาได้นี่ไงพี่ ขับขึ้นมาอย่างนี้
นี่ไงต่อสัญญาณ
ว้าวว้าวเย็น วู้ ทุกคน นี่
โอ้เหม็นฉี่เลยทีเดียว
<laughs> มีฉี่มีอะไรก็ช่างมันเถอะโอ้ยข้างล่าง โขนหินบักหลายๆ โอ้ นั่นนั่นนั่นเหือ ว้าวสุดยอด อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นทางที่แบบเขาจะเอารถมอไซค์ขึ้นมา ตามที่ค่อยคิดเด้อ มีเสาสัญญาณมีอีหยังต่างๆเนาะแต่ว่ามัน มันเก่าแล้ว บ่มีคนอยู่แล้วล่างแล้ว เดี๋ยวอุ้ยมันมาออกถนน แล้วเราก็ต้องเดินลงไปตรงนั้นอีก
จ้ะ
โอ้ดีมีทางไป
ไปไหนเนี่ยมีเดินตรงนี้ ไม่ใช่นี้
อยู่ฝั่งนี้ โอ้ย บอกแล้วนะตะกี้ เขาเห็นทางมันขึ้นมาตรงนั้นเนาะ
นี่พาราไกลเดอร์
ตอนลงไม่เหนื่อยเลย สบายมากอุ้ยนึกว่าแมวตายโอ้ตาย มีโคลนไหม โอ้ อันนี้คืออะไรน้ำเหรอ
อืมท่อน้ำประปา
ท่อน้ำที่ใส่ พื้นที่โคตรเรียวเรียวเลยโอ้นั่นเขาขี่อันนั้นแล้ว อยากขี่จังเลย
นี่พาราไกเดอร์ ก็ต้องจ้างให้เขาลากให้
นี่
ถ้าไม่ลากก็ไม่ไหว
โอ้นั่น เขาขึ้นไปไหม
อันนี้อันนี้เขาไม่ได้ลากแต่ว่าเขาจะบินเอง
อ่าฮะ เขาเจ้ากำลังสีพยายามบินเองอ่ะ นั่น อยากลองครั้งหนึ่งในชีวิต สักครั้งหนึ่ง
อย่าไปใกล้เขานะเดี๋ยวพันหัว
เออ
เดี๋ยวไปพันเขา
ลมพัดมาบักเย็นๆมีจุดถ่ายรูปแด่ ไปกันต่อเนาะว่าสิไปไส ติดตามต่อไปทุกคน
นี่เหรอ
ห้างนี้ก็จะมีมุมถ่ายรูปแบบน่าฮักน่าฮักเนาะ นี่ หลากหลาย แผนแอบถ่ายเขาหน่อยหนึ่ง โทษเด้อนั่นมีแบบ น่าฮักน่าฮัก
เจอหมูด้วย
ไหนโอ้มีหมูน้อยน้ำอุดอุด อุ้ยหมูเป็นสีแบบตุ
ลายสวย
ดตัดสวยลายสวย
มันลำโพง
เออน่ารักดี วิว ฝั่งนั้นก็จะเป็นพัทยา
ใช่ เย้
I was waiting till the sky was falling. Held my breath so every single star had a light. On my mind, I never saw it coming.
เดี๋ยว
Didn't think you'd wake me with a kiss like this. I was waiting till the sky was falling. Held my breath so every single star had a light. On my mind, I never saw it coming. Didn't think you'd wake me with a kiss
จุดชมวิวกังหันลม
like this.
จุดชมวิว กังหันลมเออเกือบจะบอกว่า อะไรนะจุดชมวิวกังหันกังลม หรือไม่ถูกก็ต้องขึ้นสิเพราะว่าเขาทำ
I
มีร้าน ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนก็ชอบโอ้ยโอ้ยโอ้ย
was waiting till the sky was
เออเขา ทำไมเขาไม่ทำแบบเรียบๆเนาะมันเสียวอ่ะ ดูสิ หรือว่าเรียบแล้วมันจะลื่นเหรออย่างนี้น่ากลัวมากกว่า ค่ะถนนมันเป็นลูกรักลูกรักอะทุกคน
เลี้ยงก็ไป
อันนี้ทางน่าจะเป็นทางเดินขึ้นไป
เราคงไม่เดินหรอก
อ่า
เราขยันไหมล่ะ
ไม่ <laughs> ไม่ค่อยขยัน อุ้ยนู่นเลยเหรอ
ไม่รู้ ตกใจ
โอ้ยเนาะ ทุกคนก็ชอบกันเหลือเกินขึ้นมา อยากขึ้นมาขึ้นได้ มันมีหมาด้วย โอ้ยเสียว นี่เป็นจุดแรกเนาะทุกคนขึ้นมาชมวิว โอ้โห ชมวิวอะไรนี่หาดอะไร ชมวิวเมืองชมวิวแบบ ตะแหวน หาดตะแหวน มีเสียงหมานะไหม
ไหนตามลงมา
จุดที่เราที่ขึ้นไปไปนู่น
เห็นโทรศัพท์
มีคนกลัวเอ๊ะเขากลัว ว้าวไปไกลเลย
ไป
มันเข้าทางไหนวะ อุ้ยเสียงหมามาจากไหนอะพี่
Like this. I was Until the sky was falling, held my breath through every single
โอ้กว่าจะขึ้นมาได้ทุกคนจ้ะ สุดเลย ทางก็คือคดเลี้ยวเคี้ยวคด โอ้ยยิ่งกว่างูขึ้นเขา ยานเองเสียวคัก แต่ก็ขึ้นมาได้แล้ว ขึ้นมาได้เห็นวิวก็ดีใจสุดๆเลย โอ้ น่ะวิว วิวงามแฮงวิว เห็นวิวทางล่าง เห็นบ่เนี่ยเกาะบนหันเขาก็ไปเมื่อวานนี้แล้วเนาะซื้อเกาะอหย่างละวะลืมละลืมเลยอู้เหือใหญ่ น่าจะเป็นเหือที่แบบส่งสินค้าอหย่างเนี้ยลืมไปว่าเป็นหาดนานางนวล
นี่หาดนวล หาดนวลเฉย
<laughs> หาดนวลเนาะเมื่อวานที่เราไปหั่นเนาะถามพี่เอแล้วคอยเนี่ยขี้ลืมเนาะโอ้โหวิวสวยค่ะทุกคนมันก็สิมีทางให้ย่างอ้อมเนาะ
มองเห็นรอบเกาะเลย
นี่มองเห็นรอบเกาะเลยจ้า
อันนี้ก็
อู้นี่เห็น
อันนี้ก็หาดเทียนที่เราไป
หาดเทียนเหรอ
ใช่
ตะกี้เหรอ
ใช่
โอ้นั่นเป็นหาดเทียน
สวยกว่าเดิมอีกหันมาถ่ายรูปนะ
เบิ่งมาทางนี้เนาะตอนนี้เขาก็มาฮอดห้องแล้วเนาะทุกคนฮ้อนแฮงตะกี้เขาไปขึ้นไปชมวิวแบบว่าจุดที่ชมวิวเขาเจ้าขึ้นไปเนาะอู้ยทางขึ้นหั่นน่ะแบบสันๆแบบคดขึ้นเขาขึ้นอย่างละเป็นตาย้านค่ะเวลาขึ้นเวลาลงเนาะ <laughs> ความเสียวแล้วก็ไปชมหาดแต่ละหาดน้ำเนาะตอนนี้ก็กลับมาห้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะว่าเราเฮาสิไปไสต่อว่าอ่าก็ติดตามคลิปต่อไปเด้อทุกคนว่าเฮาสิไปไสต่อฝากเด้อเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อน บ๊ายบาย